ปลาดามเลยนะพี่น้อง มื้อนี้มาดังไฟจ้าเนาะจะมานึ่งปลาตอนนี้คือไฟลุกแล้วพี่น้อง หนาวๆจุดไฟกันเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาน้ำมาใส่หม้อนึ่ง เอาน้ำมาใส่หม้อนึ่งโอหนึ่งถึงโอครึ่งเนาะพี่น้อง เราจะไปต้มมันต้มน้ำร้อนเพราะว่าเราจะทำเมนูนึ่งปลา จุดไปจ้า ตามมาตามมาพี่น้อง เอาใส่เลยจ้า ต่อไปเราก็หาหาหวดก่อน นี่หวดนึ่งปลาแล้วก็หวดนึ่งข้าว เราก็จะมาเลือกหวด เราจะหวดใบนี้ เบิ่งพี่น้อง หวดขาด แต่ว่าเราจะมานึ่งปลา ก่อนจะนึ่งปลาเราก็ต้องนำไป ล้างก่อน เราจะหวดไปล้าง เอาไปจุ่ม ในโอ่งน้ำแบบนี้เลยพี่น้อง ง่ายๆ นี่พี่น้องปลาที่เราจะนึ่งมีสามตัวใหญ่เนาะ ไปซื้อตลาดมาแล้วเรากินไปแล้วอีกตัวหนึ่งตอนแรกได้สี่ตัว เหลือสามตัว หมกบัวเราจะไปล้างเพื่อจะไว้นึ่ง หวดก็พร้อมแล้วพี่น้อง เราก็ใส่ถ้วยแบบนี้แหละเนาะใส่ถ้วยแบบนี้ ใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมหวด เนาะเตรียมหวดแล้วก็เอาปลาใส่ลงในถ้วย แบบนี้ เราก็ ไปข้างได้เลย แบบนี้พี่น้อง เราใส่แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ดังฟืนดังไฟให้มันลุก บวบพี่น้องที่ประดาได้ก็คือ จะเอามาล้างในซิงค์น้ำแบบนี้เลย เป็นหมกบวบแบบว่าปลอดสารพิษเนาะ ปลูกเองสินะพี่น้องเหลืออีกอยู่ เหลืออีกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมกบวบนำ ได้แล้วจ้านี่บักบวบจะไปใส่นึ่งปลา เบิ่งพี่น้องนี่คือบักบวบ ที่ยังเหลือหน่วยเดียวตอนนี้นะจ๊ะ บรรยากาศก็ดีอากาศยามมื้อเช้าอากาศอุ่นๆเนาะ มาเบิ่งต้นบักหุ่งพี่น้อง ต้นบักหุ่งป้าดาปลูกไว้กำลังใหญ่เนาะ มีหลายต้นเลยทีเดียว อืม กำลังใหญ่ต้นบักหุ่ง ต้นนั้นก็จะเป็น ต้นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวก็มีเด้อจ้า ป้าดากำลังปลูกไว้ หลายเลยทีเดียวนี่จะเฮ็ดสวนหม้องนี้เด้อจ้า สวนผัก ไปจ้า เราจะพาหมากบวบ ไปใส่ในหวดนึ่งปลา อ่ะเปิดฝาจ้า เบิ่งพี่น้อง กำลังได้ที่เลยทีเดียว เอาลงไปแบบนี้เลย เอาลงไปเลยจ้า บักบวบเฮา ใส่เบิด เราก็ปิดฝาไว้ รอสุกจ้าพี่น้อง นี่เป็นวิธีนึ่งปลาง่ายๆนะพี่น้องก็สามารถที่จะเฮ็ดตามได้เนาะ รอมันสุกแล้วกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง